มีพี่ๆหลายท่านสอบถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับ ว่าอยากจะได้เหรียญพหูรมานสี่พุทธาคม ที่ปลุกเสกโดยสี่พระเกจิอาจารย์ ผู้เป็นดังดอกบัวบานแห่งแดนอีสาน หนึ่ง หลวงปู่ศิลาสิริจันโท สอง หลวงปู่ถินวัดคอนสาย สาม พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง สี่ หลวงพ่อสุริยันวัดป่าวังน้ำเย็น ลักษณะของพิมพ์ทรงองค์พระ จะเป็นองค์พญาพหลมานหางเก้าคด หาวเป็นดาวเป็นเดือน มือขวาถือตรีศูลซึ่งเป็นอาวุธที่ทรงอิทธิฤทธิ์ของพระศิวะ มือซ้ายถือพระขันซึ่งเป็นอาวุธประจำกายของพระอินทร์ มีอิทธิฤทธิ์มาก องค์พระหรมานมีหางเก้าคด ปลายหางรัดตึงลูกธนูเอาไว้ ให้ความหมายว่า องค์พ่อพญาพหลมานองค์นี้ ท่านมีบุญญาธิการมาก หางยาวเก้าคด มีอิทธิฤทธิ์สูง องค์พ่อใช้หางตึงรั้งศาสตราวุธของอริราชศัตรูเอาไว้ ด้านหลังเหรียญหลวงปู่ศิลาท่านลงยัน อุดปากกระบอกปืนเอาไว้ จะทำให้ลูกปืนด้านและลูกระเบิดไม่ทำงาน ด้วยมหายันพุทธาคม วิชานี้เป็นวิชาเอกของหลวงปู่ศิลา หลวงปู่ศิลาท่านเมตตาเขียนยันกำกับทางด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมไร่พุทธาคมปลุกเสกอย่างเข้มขลัง วัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง เพื่อมอบให้เป็นที่ระลึกเป็นขวัญกำลังใจ ให้แก่นายทหารผู้กล้า และตำรวจตระเวนชายแดนที่ประจำการอยู่ตามแนวชายแดน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการรักษาอธิปไตยของชาติไทย และนำปัจจัยนำรายได้ ไปบูรณะปฏิสังขรณ์วัดคอนสายและสำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมหนองอ้อ วันนี้ผมได้มาแบ่งปันทุกท่านเป็นรายการยอดนิยมนะครับ รายการที่สิบเนื้อทองแดง ลุ้นทองแดงสามเนื้อ เนื้อทองแดงผิวรุ้ง เนื้อทองแดงรมดำ เนื้อทองแดงผิวไฟ เลือกเนื้อไม่ได้นะครับ ต้องลุ้นเนื้อเอา ลุ้นลงยา ลุ้นหน้ากาก และลุ้นฝังพลอย สร้างน้อย หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญ เหรียญละ สองร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรี ท่านไหนรับสามเหรียญ เจ็ดร้อย บาทจัดส่งฟรี ท่านไหนรับห้าเหรียญ หนึ่งพัน บาทจัดส่งฟรี พิธีพุทธาเทวาภิเษกสี่วาระ โดยสี่พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งแดนอีสาน ผู้ที่ถูกขนานนามว่า เป็นดอกบัวบานแห่งแดนอีสาน วาระที่หนึ่งปลุกเสกในวันที่ เจ็ด สิงหาคม หลวงปู่ศิลาสิริจันโท เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกณวัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์ วาระที่สองปลุกเสกในวันที่ สิบ สิงหาคม ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่ถินจันทธรรมโม อายุ หนึ่งร้อยเก้า ปี เป็นประธานในพิธี และพระเถระอีก หนึ่งร้อยเก้า รูป ณ วัดคอนสาย จังหวัดยโสธร วาระที่สาม ปลุกเสกในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ต้อมประภัสโร วัดท่าสะแบง เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยว ณ วัดท่าสะแบง จังหวัดร้อยเอ็ด วาระที่สี่ ซึ่งเป็นวาระสุดท้าย ปลุกเสกในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อสุริยันโคสะปัญโย วัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคาม เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยว พร้อมร่ายกำกับพุทธาคมอย่างเข้มขลัง